หลังจากที่ได้ดูตอนที่สองของเดกเกอร์แล้วแหมงานนี้เราได้เห็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาคุ้นๆที่อาซึมิคานาตาเรียกมาครับนั่นก็คือเจ้ามิคราสนั่นเองงานนี้จะเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดคู่หูของอุลตร้าแมนได้หรือเปล่านะในโลกของอุลตร้าแมนนั้นสัตว์ประหลาดที่เป็นคู่หูอุลตร้าแมนนั้นมีเยอะพอสมควรเหมือนกันครับซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมารับชมวัฒนธรรมอุลตร้าแมนที่มีคู่หูเป็นสัตว์ประหลาดจะเป็นยังไงรับชมกันในคลิปนี้เลยล่ะครับ เริ่มต้นจากอุลตร้าเซเว่นที่ก็ทราบกันดีครับพี่แกนั้นพกแคปซูลสัตว์ประหลาดที่สามารถเรียกออกมาได้ดังใจนึกกันเลยทีเดียวครับเริ่มต้นจากสัตว์ประหลาดแคปซูลวิสดอมครับในศึกแรกมันได้ทำลายยานบินของมนุษย์ต่างดาวคูไปถึงสองลำเลยครับแต่ว่าเมื่อโดนลำแสงจากยานบินลำที่สามที่ผนึกกำลังกันยิงเข้าที่หัวมันก็เลยพ่ายแพ้และถอยร่นกลับไปครับซึ่งส่วนหัวนี่เองครับคือจุดอ่อนของมันครับที่ทำให้มนุษย์ต่างดาวคานั้นสามารถควบคุมได้นั่นเองครับสัตว์ประหลาดแคปซูลมิคราครับซึ่งตัวนี้นะครับจะคอยมาต่อสู้แทนเซเว่นในยามที่เซเว่นหน้าสิวหน้าขวานครับอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของมันก็คือพละกำลังนั่นเองครับโดยจะเห็นได้จากตอนที่มันจับหางของเอลิคิงครับเหวี่ยงไปรอบๆได้อีกด้วยครับสัตว์ประหลาดแคปซูลอากิระครับมันเนี่ยมักจะต่อสู้ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันดูไม่ค่อยเก่งกาจเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีบทบาทครับเอกลักษณ์ของมันก็คือลายเส้นสีดำที่มีตั้งแต่ด้านหลังไปจนถึงแขนซึ่งจะเห็นได้อย่างเด่นชัดในขณะที่มันปรากฏตัวออกมาต่อสู้กับอุลตร้าเซเว่นตัวปลอมนั่นเองครับต่อมาคืออุลตร้าแมนเรโอครับซึ่งสัตว์ประหลาดคู่หูของเขาก็คือสัตว์ประหลาดเพนจรรอนครับในอดีตมันเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของเลโอและยังเป็นคู่หูที่คอยเล่นด้วยกันบ่อยๆอีกด้วยครับมันถูกขับไล่ออกไปยังอวกาศในช่วงที่ดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด กำลังแตกสลายพอดีเลยครับจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายขณะที่มันกำลังเล่ร่อนอยู่ในอวกาศนั่นเองครับอุลตร้าแมนเซิร์ชครับสัตว์ประหลาดคู่ของเขาก็คือสัตว์ประหลาดแคปซูล แซด มิราคอนครับมันเป็นสัตว์ประหลาดแคปซูลที่เคยพ่ายแพ้จากการต่อสู้กับพ่อของเซิร์ชและถูกส่งมาให้กับคัตสึโตะครับที่กลุ้มอกกลุ้มใจครับมาได้พ่ายแพ้ให้กับชาโดโดยถูกชาโดเมอริเคนพันเข้าไปซัดเข้าเต็มหน้าเลยครับแม่ไอตัวนี้น่าสงสารนะเนี่ยต่อมาคืออุลตร้าแมนคอสมอสครับก็คืออาลีโดเรสนั่นเองครับสัตว์ประหลาดนกยักษ์ที่มีนิสัยรักสงบและถูกอนุรักษ์พันธุ์อยู่ในเกาะคาบูระยะครับมันชอบเสียงแร่ไพเรตซีนที่มุซาชินำมาเป็นสร้อยคอและนำมาหมุนหมุนหมุนครับมันชอบมากบางครั้งมันจะรับรู้ได้ว่ามูซาชิกำลังมีภัยและมันจะบินออกจากเกาะไปช่วยเหลือทันทีเลยครับปัจจุบันมันได้ไปอยู่กับคอสมอสที่ดาวจูรันครับและได้เป็นสัตว์เลี้ยงของมูซาชิคือรักมากรักยิ่งกว่าเมีย อุลตร้าแมนเอ็กซ์คู่หูของเขาก็คือโกโมรานั่นเองครับหนึ่งในคู่หูของไดจิที่พระเอกของเราเนี่ยรักมากรักยิ่งกว่าพ่อและแม่และไม่สนว่าโกโมราจะเป็นอย่างไรเพราะเขาเนี่ยรักมากสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ที่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคของโซโซอิครับซึ่งมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าโกโมราซอรัสนอกจากมันจะมีพลังชีวิตที่เข้มแข็งแล้วมันยังมีอาวุธที่น่าภาคภูมิใจอยู่หลายอย่างเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นท่าฟาดหางอันทรงพลังราวกับเอาหวดแส้ขนาดใหญ่ครับบวกกับพละกำลังแขนอันมหาศาลนั่นเองครับอุลตร้าแมนออฟคู่หูเขาคือจักราจักเกอร์ครับเมื่อก่อนเคยเป็นคู่ปรับศัตรูของอุลตร้าแมนออฟครับแต่ว่าในภายหลังได้ผันตัวมาเป็นมิตรครับและคอยตามหลอกตามหลอนออฟไปเกือบแทบทุกที่ครับแต่ว่าในใจจริงของเขานั้นเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีจิตใจที่ดีงามพอสมควรครับเมื่อเขาเป็นคนดีแบบนี้เขาจึงออกเร่ร่อนว่าง่ายคือมั่วไปเรื่อยๆครับอุลตร้าแมนจีคู่หูของเขาก็คือมนุษย์ต่างดาวเพกาซ่าหรือเพกาครับเด็กชายชาวเพกาซ่าที่ได้รับความช่วยเหลือจากริคุในขณะที่เขากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากครับและได้อาศัยอยู่กับริคุนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับเขาเป็นคนขี้กลัวและชอบเก็บเนื้อเก็บตัวเวลาออกไปข้างนอกเขาจะต้องสร้าง dark zone ห้วงต่างมิติขึ้นมาครับและคอยหลบซ่อนตัวอยู่ในเงาของริคุว่าง่ายคือเขาเป็นเพื่อนคนเดียวที่คอยเป็นห่วงเป็นใยริคุอยู่เสมอครับและยังเป็นคู่หูได้ดีกว่าซีโร่อีกด้วยก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการย้อนที่มาที่ไปว่าสัตว์ประหลาดที่เป็นคู่หูกับอุลตร้าแมนนั้นมีใครกันบ้างถ้าเกิดว่าเราดูในอุลตร้าแมนเดกเกอร์ตอนล่าสุดจะเห็นได้ว่ามีการ์ดอยู่สามใบครับซึ่งมันก็คือวิสดอมมิคราสอากิระอันนี้ยอมรับตรงๆเลยว่าเหมือนกับเซเว่นเลยครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ขาดตัวนี้ไปขาดตัวนั้นไปอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เช่นเคยครับเพื่อให้รู้ว่าวงการโทคุของเราเนี่ยยังไม่ตายและอย่าลืมนะครับตอนนี้ซีรีส์หนังหมาของเรากำลังเดือดเลยครับแล้วก็ฉายอยู่เลยถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจและอยากช่วยเหลือพวกเราจริงๆเนี่ยก็ช่วยกันไปดูกันหน่อยนะครับตอนนี้ฉายไปสองตอนเข้าไปแล้วและอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้นางหมาเนี่ยไปเป็นคู่หูของเด็กเกอร์อีกคนหนึ่ง โอ๊ย